เรื่องเรื่องใบเหรอ
เรื่องเก่า
อันเนี้ยน้องเราโดนใบด้วยนะถ้าแบบว่าแจ้งใบอ่ะ น้องน้องเราโดนด้วยนะเว้ย กลับเข้ามาคุยกันปะกลับเข้ามาไหม
ได้พี่ได้
นี่คือเขาจะมาคุยต่อหลังรีแหละครับพี่
ไม่รู้ไม่รู้น่าจะเป็นหลังรี ไปไปคุยกัน มานี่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 
ไปไปไปเราไปไป
ไอ้ยกู
คุยมาคุยมา
ไม่ไม่ผมงงคือเมื่อกี้พี่พี่ต้าเขาเดินไปคุยกับใครอ่ะเมื่อกี้แดนทางไดมอนด์เฮดไม่แต่ไม่คุยกับเราคือคือยังไงวะ
ไม่รู้มั้งครับ
ไม่รู้พี่อยู่ดีๆอยู่ดีๆเขาก็โยนมาให้ไดมอนด์เฮดเลย
อืม
ไม่รู้ว่าเขาจะสื่อยังไง
คือมัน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 ไม่ใช่อะมันไม่ใช่กลางอ่ะอย่างนั้นอ่ะคือมันมันมันต้องคุยเราต้องรับฟังด้วยไม่ใช่เขาเรียกไปคุยอย่างนั้นแล้วส่วนตัวเรียกไปคุยอ่ะ แล้วเราแบบไม่รับรู้อ่ะ แล้วมาคุยกับเราเราไม่รู้ว่าคุยอีกแบบหรือเปล่า
อารมณ์เหมือนผมโยนหินไปแล้วแม่งกระโดดรับหินที่ผมโยนที่ผมที่ผมโยนไปอะพี่ มันมันมันอยากรับของมันเองอะแล้วมันก็มาไม่พอใจอะไรของมันก็ไม่รู้
อืม
หน้าเราไอ้หลุยหน้าสภาเราได้
แล้วสภาก็ให้ตี
เออ
เราไอ้หลุย
สภาก็ไม่ได้แบบ
อย่างนี้ผมก็คอมมูกับเพื่อนสนุกสนุกไม่ได้แล้วเดี๋ยวถ้ามันอยู่อะ
อืมแล้ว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 ทีนี้เขาเขาว่ายังไงตอนที่มึงพูดไปเสร็จแล้วเขาคิดว่าเป็นเขาถูกไหม
มันก็บอกว่าอันนี้ด่ามันหรือเปล่าแต่ผมก็ไม่ได้พูดอะไรเพราะผมไม่ได้ด่ามันไล่บักก็บอกว่า
ไม่คือพอมันถามว่าด่าได้หรอมันด่าได้หรอผมก็เดินไปบอกว่านี่มันไม่ได้ด่าเองมันด่าพวกพี่
อืม
แล้วมันก็เงียบใช่
มันก็เงียบมันก็ไม่นึกผมก็นึกว่าไม่อะไร อยู่กันมาอะไรเนี่ยไม่รู้
สงสัย
อืม
ตกใจไงพี่ตกใจ
แม่งหาอย่างดังตอนแรกอะ
จะไปด่าเขาล่ะผมไม่เคยไปด่าเขาเลยกิจกรรมผมไม่เคยหลุดเลยเลย
ไม่ไม่แล้วมันเดินมาข้างหลังไม่เฉินเดินไปเฉินไม่เห็นหรอกเพราะไปเฉินขึ้นไปแล้วมันเดินตามหลังมา
อืม
มันมันมันเอาง่ายแบบเหมือนเหมือน timing มันเป๊ะอะพี่แต่ว่ามันมันรับเอาอะ
ใช่ใช่
อืม เข้าใจเข้าใจ
แล้วตกลงยังไงสภาเขาบอกว่าอะไร
โอ้เขาก่อนไป
ไม่รู้เขาเขาโยนไปให้ดับเบิลเขาก็ไป
ไม่รู้เขาคุย
มันมันมันไม่มันไม่ใช่เว้ยพี่มันมันไม่ใช่ที่เรื่องที่เขาจะไปไปยืนคุยแค่แก๊งเดียวอ่ะแล้วแล้วแก๊งเราอ่ะ
แล้วเขาคุยกับพี่
เขาเขามองไงอ่ะ
อ่ะ
ไม่เขา
พี่ พี่ตอนเราฟังผมนะพี่ก็คืออารมณ์แบบว่าอ่ะอ่ะสมมติแบบว่าเขาไปเอาความเชื่อใจแบบแบบอารมณ์เหมือนไดมอนด์เฮดเจ็ดสิบแล้วตอนนี้เพราะว่าเพราะว่าเขาไปส่วนตัวก่อนแล้วทีนี้เขาจะมาฟังเสียมาได้ทีหลังมันก็จะสู้กันอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาไปฟังไดมอนด์เฮดก่อนไงเขาไปฟังมุม
คุย
นั้นแบบว่า
เราไม่รู้
เต็มก่อน
เราเราไม่รู้ว่าเขาพูดอะไรมาถูกปะล่ะเราก็ไม่รู้จะพูด
มันก็โน้มฝ่ายไปฝั่งเขาเยอะอะ
อ
ฝั่งเขาก็พูดในฝั่งเขาแบบให้เราให้เราไม่ดีอยู่แล้วอะเพราะว่าเขาก็เอาแต่ฝั่งเขาแบบถูกไงฝั่งเขาก็คิดว่าเราไม่ถูก
อืม
ทีนี้พอมาฟังเรามันก็จะแบบเหมือนฟังไม่ขึ้นอะ
อะไรที่พูดแล้วทำไม่ได้อย่าพูดไปมึง
แม่งบอกให้ตีให้ตี
เขียวแต่เลื้อน
พอจะตีตีอยู่ก็มาตัดจบไอ้เหี้ย
ไป ฮัลโหลครับว่าไงพี่ว่าไงพี่
ตอตอมาตรงหลังรูปปั้นหน่อยตอ
ครับได้ได้ได้
ครับครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะไปไปไปคุยกัน
ไม่เป็นไรนะอเจ้า
แม่กูไอ้แหนม
อ้าว
โอ้สภาพไอ้เจ็ดแม่ไม่เป็นไรนะอเจ้ากูจะรั่ว
ฮัลโหลตอส
ครับพี่
อ่ะเดี๋ยวอันนี้อันนี้จะต้องปิดเสียงไหมหรือว่ายังไงเลย
เปิดเปิดเลยก็ได้ครับผม
คุยเลยได้เพราะผมก็อ่ะก็คือจะคุยกันเรื่องใบอ่ะตอสไอที่เราคุยกันหรืออะไรกันนั่นอ่ะมันก็คุยตรงนี้ได้เลยถูกต้องปะ
เปิดเลย
อืม
ก็คือพี่ต้าเขาก็กังวล
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เก่า
ผมผมอยากรู้ไอ้ไอ้เรื่องเนี้ยเกิดเกิดขึ้นเพราะเพราะอะไรอะครับ
เรื่องนี้ก็คือเล่นเล่นการแต่ว่าไอเฉินนะ
อันนี้ผมผมรับรู้ที่ที่น้องบอกมาแล้ว แต่ว่าอยากอยากรู้ในมุม
มี่ได้ตีหลังไอ้มี่แล้วก็บอกมานี่ดิเด็กเขี้ย
แก๊ง เอส เอ็ม ดี ชื่อเต็มซักไมดิ
คุยกับเพื่อนมันตรงนั้นรอบ
ๆตีหลังมี่แล้วบอกว่ามานี่ดิเด็ก
เออ
แต่แต่แต่ในกรณีน้องน้องผมอะมันบอกว่ามันเห็นไดมอนด์เฮดเหมือนตกมาชั้นสองมาชั้นหนึ่งอะไรสักอย่างหนึ่งนะตอนแรกอะ
เออใช่พอตกมาแต่ว่ากำลังขึ้นไปไงไล่ตีแล้วมันก็แบบมานี่ดิไอเด็กเขี้ยอะไรอย่างประมาณนั้นทั้งที่ไอ้มี่มันก็อยู่ตรงนั้นไงอันเนี้ย
อันอันนี้ผมมันมันมันก็ไม่รู้จะจะเชื่อใครอะเนาะเพราะว่าผมก็ถามว่าถ้าทำถามว่าผมเลือกเชื่อใครมันก็ต้องเลือกเชื่อแก๊งอย่างพี่ก็ต้องเลือกเชื่อแก๊งถูกไหมพี่
อืม
อืม
นั่นแหละมันมันก็คือสองฝ่ายแต่ในกรณีที่สภาเขาตัดก็คือที่เขาพูดไปกี้นี้ประมาณแบบกิจกรรมอ่ะมันมีทั้งหมดตรงนั้นอ่ะสี่ห้าแก๊งอ่ะแต่เราเปิดแบบเปิดวงที่มันคนอื่นเขาได้ยินด้วยหรืออะไรตรงเนี้ยก็คล้ายๆกับมันมันเหมือนด่าคนอื่นด้วยอ่ะ
แล้วมันมันชัวร์เหรอพี่ว่าว่ามันมันด่ามี่จริงๆอ่ะ
ด่าก็น้องมันก็น้องมันก็พูดว่ามันพูดจริงแต่มันบอกว่ามันอ่ะไม่ไม่ได้ด่าแต่มันบอกว่ามันไม่ได้ด่ามี่แต่ด่าเพื่อนมันที่อยู่ตรงนั้น
แล้วแล้วแล้วเพื่อนมันมีไหมตรงนั้นอ่ะ
ก็ตรงบันไดมีทั้งแก๊งพี่แก๊งพี่อยู่ชั้นบนไงอยู่ตรงบันไดกันด้วยอยู่ชั้นบนด้วยแล้วแก๊งเราก็วิ่งขึ้นมาขึ้นมาอีกทีหนึ่งแก๊ง บี ที จะอยู่ข้างในโนมันนี่วิ่งเข้าไปเล่นกับ บี ที จะเป็นประมาณนี้แก๊งเราเข้ามาตีพี่ข้างหลังประมาณโนมันนี่ตี บี ที เอส เอ็ม ดี มาตีกับ Diamond Head ข้างหน้าประมาณนั้นเออก็จะมีแค่สองแก๊งพี่กับพี่กับ เอส เอ็ม ดี
อืมครับครับเขาเข้าใจพี่
อืมอืมแล้วก็ไอ้เรื่องเนี้ยที่พี่ต้าเขากำลังกังวลอยู่อะเรื่องเรื่องใบอะอ๋อ
เรื่องเรื่องใบเหรอ
เรื่องเก่า
เว้ยกูรับเละแป๊บแป๊บหนึ่งได้ไหมครับแบบขอเวลาแป๊บหนึ่ง
ได้ครับ
ก็คือตอนนี้เหมือน ถ้าตัดสินใจไม่แจ้งไม่ดำเนินการกันอะไรเงี้ย ก็คุยกันว่าจะมันจะเป็นยังไงต่ออะไรไง
ผมงั้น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 ผมขอคุยขอเวลาสิบห้านาทีหลังรีได้ไหมเดี๋ยวผมมาบอกพี่อีกทีผมไม่ไม่อยากรับปากแล้วแบบพูดตรงนี้เลยไง ได้ได้ไหมครับ
หมายถึงหมายถึงยังยังไง
ผม หลังหลังรีไงครับเราหลังรีขอเวลาสิบห้านาทีเดี๋ยวมาคุยเรื่องใบกัน
ไม่ไม่ใช่ ไม่ใช่ใบที่จะตีว่ากี่ใบ
ไม่ใช่เข้าใจครับใบไอ้พวกที่แจ้งเข้ามาถูกไหม
เออใช่เรื่องเก่าๆอ่ะ
อ่า อ่าใช่นั่นแหละผมผมผมขอสักสิบห้านาทีได้ไหมหลังรีเข้ามาแล้วแล้วเดี๋ยวผมมาบอกอีกที
ได้หลังดีก็ได้
ได้ได้ครับพี่
เอาว่ากันว่ากัน
ได้ได้ครับขอบคุณครับพี่
ครับ
ไม่คนดูคนคนดูฟังผมก่อนนะ อันเนี้ยน้องเราโดนใบด้วยนะ ถ้าแบบว่าแจ้งใบอ่ะน้องน้องเราโดนด้วยนะเว้ยแปะหนึ่งอันเนี้ยผมรู้อยู่อยู่อยู่แล้ว แปะแปะไอ้แปะเนี่ย ที่อีโมตัวยืนอ่ะ โดนใบนะ แต่ไม่รู้ว่าโดนใบอะไร คนดูก็น่าจะรู้ อ่า โดนใบหนึ่งแล้วก็มันมีสามคนที่เห็นตัวยืนเมฆอันอันนี้ก็โดนใบ โอ้คนดูไม่ได้เล่นเอาเอาเอาอย่างนี้มันมันมันคุ้มแล้วจริงๆหรออ่ะใช่ฝั่งมันก็โดน แต่มันคุ้มจริงๆหรอ คนดูบอกแรกๆกันไปลองลองคนดูลองถามน้องๆไหมล่ะให้ผมลองถามน้องๆมันดูก่อนไหมมีแปะมีเมฆและอีกคนหนึ่งใครไม่รู้สามคน ที่น้องจะโดน แต่ว่าฝั่งเขาก็น่าจะมีใครอ่ะ ฝั่งฝั่งเขาก็น่าจะมี อ่ะพี่เกตอ่ะหนึ่งตัวตัวบัคที่มาเล่น และใครอีกอ่ะสองคน อืม แค่นั้นเอง แล้วมันก็จะลาม แล้วมันก็จะเป็นสงครามใบแบบว่าพี่เกตโดน อ่ะ กูก็จะแจ้งต่อ กูมีอะไรกูแจ้งต่อเลยทางทาง Diamond Head มีอะไรปุ๊บกูแจ้งอีก กูแจ้งอีก เพราะว่าพี่กูโดน อ่ะ อย่าง เอส เอ็ม ดี โดน อ่ะ พวกไอ้นี่โดนปุ๊บ กูจะแจ้งอีก กูจะแจ้งอีก อันเนี้ยถามว่าผมถามถามปัญหาน้องๆหรือยัง ผมถามน้องๆแล้ว ผมก็ถามน้องๆ ผมก็บอกว่าเดี๋ยวผมรอคำตอบไอ้เรื่องใบเหมือนกัน ผมผมไม่อยากตัดสินใจแทแทนน้องมันไง ผมก็ถามว่าเนี่ยเรายอมเสียเพื่อนเราไหมล่ะ ถ้าเรายอมเสียเพื่อนเรา พี่ก็ พี่ก็ตามตามพวกเราอ่ะ มันเป็นมันเป็นมันเป็นของพวกเราอ่ะ มันเป็นสิทธิ์ของพวกเราอ่ะที่จะแจ้งอ่ะ ผมก็เลยถามน้องๆก่อน เรื่องใบ อืม
ไม่
ใช่ป่ะไอ้ไอ้ปอร์เช่มึงพารถป่ะไอ้ที่มึงโดนไปโดนไปอะ
เอ้ย ขับกลับเข้ากลับมาพี่ขอคุยเรื่องเรื่องเรื่องใบนะที่ที่จำได้ไหมที่พี่เคยถามแล้วพี่รอคำตอบอ่ะ
อ่าได้ครับพี่
ครับพี่
เอออืม
เราเราเรื่องเมื่อกี้คุยว่าไง
ไม่ เคลียร์
ตอนนี้ไปเสียง
ไม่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 ต้องปิดคุยเลย
โอเคครับ
เอางี้ไหมเอางี้ไหมถ้าอย่างนั้นแล้วก็ ถ้าได้เล่นแล้วก็เลยตามเลยไปเลยดีกว่าผมว่า
ไม่พี่พี่ตอนไปคุยว่าไงบ้างอะพี่
ไม่ไม่ไม่ได้คุยครับเขาเขาแค่ถามว่าเขาอยากเคลียร์เรื่องเรื่องใบพี่ต้าเขาไม่สบายใจ
ก็ถูก
อืมเรื่องเรื่องใบเก่าอะนะ
ตามตามน้ำไปเลยมั้ยเลยพี่
ตามน้ำคือยังไง
ตาม story อะ
ลองลองคุยไหมลองคุยกันก่อนไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเขารีหลังรี
ถามแปะ
เข้ามาคุยดีกว่า
อ่าอ่าโอเคเข้ามาคุยเลยคุยถามเพื่อนๆเลย
แต่ ส่วนตัว
พี่ก็ไม่รู้นะว่าจะโดนใบอะไร อันเนี้ยส่วนตัว
ได้ครับพี่
เออ แต่แต่เราโอเคใช่ไหมที่
โอเคหมด
โอเคครับพี่
โอเคไม่ว่าผลจะออกมาเป็นไงผมโอเค
ลอง
ผมก็โอเคเหมือนกันพี่
โอเคด้วยที่
ผมไม่ได้
ที่จะ
อืม
ว่าทุกอย่าง
ที่จะเล่นถ้าสมมติว่า
คือ มันอยู่ที่ตัวเราพี่
มีอาวุธ
ถ้าตัวเรา
ผมก็รักทุกคนเหมือนเดิม
ถ้าตัวมึงไม่ผิดพลาดมึงก็ไม่โดนอะไรหรอก
ใช่มันอยู่ที่ทุกอย่างเริ่มที่ตัวเรา
ถูกปะล่ะ
นั่นแหละ ก็ตามนั้นเข้ามาก็ นั่นแหละก็ก็ตามนั้นแหละอย่างที่น้องๆบอกพี่จะได้บอกพี่พี่ต้าไง
ผิดก็ว่าไปตามผิดพี่แล้ว เมื่อไหร่เมืองจะดีคนมองไม่ดีแล้วพี่
เอ้าก็ต้องถามน้องๆก่อนไอ้เหี้ยไม่ใช่จู่ๆไปตัดสินใจอ่ะผมไปสมมติว่าผมไปตัดสินใจเลย แล้วไปคุยแล้วผมยังไม่ได้คุยกับน้องๆน้องๆบอกว่า แล้วแล้วสมมติน้องๆมันไปคุยกับไดมอนด์เฮดเนาะสมมติเนาะเราไม่รู้ว่าน้องๆมันไปคุยกับไดมอนด์เฮดก่อน แล้วเราผมไปตัดสินใจอย่างนั้น และทีนี้ต่างคนต่างโดนอ้าวไอ้เหี้ยแล้วแล้วแล้วน้องบอกว่าผมไปคุยกันมาแล้วพี่ ผมไปคุยกันมาแล้ว แล้วพี่ตอบไปตอบแบบนั้นอ้าวไอ้เหี้ยใครหมากู้ดิหมาคุยมันก็ต้องคุยกันก่อนดิถูกป่ะผมดิหมาถ้าผมตอบตรงนั้นเลยอ่ะผมต้องรอก่อนดิสุดท้ายตอบช้าตอบเร็วมันก็ได้ตอบคำตอบเหมือนกันด้วยว่าจะเอายังไง ผมไปตอบสุ่มสี่สุ่มแปดผมหมาดิเออ ผมหมาเลยทันทีอ่ะอ่ะผมก็ถามน้องๆเหตุผล ผมถามน้องๆไปแล้ว น้องๆบอกว่าตามน้ำอ่ะก็ก็ต้องถามทุกคนว่าเห็นตรงกันใช่ไหมเออ ผลจะออกมาเป็นยังไงก็ตามนั้นถูกไหมโอเค เลือกที่จะอย่างนั้นก็ อืม ก็อย่างนั้นก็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 คือตามนั้นก็น้องมันตัดสินใจกันแล้วก็แค่เข้าไปบอกเขาว่าเออก็ก็ตามนั้น เพราะว่าผมไม่ได้สนใจนะที่คนดูบอกว่าเอ้ยมีกฎเมืองไว้ทำอะไรผมผมไม่ได้สนใจ ผมสนใจน้องๆอืม น้องๆว่ายังไงก็ว่าอย่างนั้น เพราะว่าน้องมันไม่อยากเสียเพื่อนไหมหรือว่ายังไง ก็อยู่ที่น้องมัน มันไม่ใช่เรื่องของเราไง
ไม่แจ้งรอบนี้รอบหน้า มันก็มีแจ้งเหมือนเดิมเชื่อหมอทะ
อืม ผมก็แล้วแต่น้องๆไง น้องๆบอกว่าโอเคตามนั้นก็คือตามนั้น
ตุ่นก็ว่าไปตามตุ่นแหม่มก็ว่าไปตามแหม่มไอสตรีมเมอร์ยอดนักบิด
นักบิดพ่อมึงมึงเป็นเฮียอะไรเนี่ยไอ้กิติทัศน์กูเห็นมึงมาทุกวันเลยแต่ว่าแบบไร้สาระทุกวันเนี่ยมึงเป็นอะไรวะ